สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม กลับมาพบกันนะครับในวันพฤหัสบดีวันนี้ แป๊บเดียวเวลาเดินเร็วมากนะครับพรุ่งนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ก็จะได้พักผ่อนสำหรับ ใครที่ทำงานราชการเนาะหรือรัฐวิสาหกิจก็ดีนะครับ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับบางทีก็มีลมมา บ้างนะครับประปราย แต่ปัญหาใหญ่ตัวนี้ก็คือเรื่องฝุ่นครับฝุ่นเยอะมากๆนะครับไม่รู้ว่า ทางพื้นที่ของเพื่อนพ้องน้องพี่นี่เป็นอย่างไรบ้างฝุ่นเยอะจริงๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาคุยกันในเรื่องของขุนแผนพระขุนแผนผงพรายกุมาร นะครับหลวงปู่ทิมกันต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้จะนำ เสนอเป็นการศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในส่วนของการฝังพิเศษ นะครับมีองค์ที่ฝังพิเศษนะในขุนแผน15ชุดนี้ ก็อยู่ในชุดที่จะเอามาให้แบ่งปัน เพื่อนๆอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ลองดู สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ศึกษา กันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ขอบพระคุณหลายๆท่านที่ทักทายกันเข้ามานะครับ โดยเฉพาะ ท่านคุณพี่ชายนะครับท่านอาจารย์ขนองท่านก็ไปโอ้ท่านเป็น ผู้ที่ศึกษาชอบแล้วก็ศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือ ในการส่องดูเนื้อส่องดูอะไรต่างๆนะครับก็ยังชัดเจนมากขึ้นนะครับท่านก็ เดี๋ยววันหลังก็จะมาแชร์กันนะครับพระขุนแผนเนื้อเขาเป็นยังไงนะครับ สวยงามครับสวยงามที่ท่านได้ไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ บางองค์เขาท่านบอกว่าเหมือนกับ พระสมเด็จเลยนะครับเนื้อขนาดประมาณนั้นเลยสุดยอดจริงๆนะครับเพราะมีกำลังขยายสูงก็มองเห็น นะครับถือว่าเป็นมงคลที่สุดยอดจริงๆนะครับของหลวงปู่ทิม ตอนนี้ก็หลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะอยากได้องค์แท้ๆไว้สัก องค์สององค์นะครับไว้ขึ้นคอ นะครับ ก็ไม่ผิดหวังหรอกครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับมีช่องทางหลายช่องทางเนาะ ตอนนี้ เทคโนโลยีอะไรต่างมันก็เชื่อมโยงถึงกันหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับมาองค์แรกนะครับอันนี้ด้านหน้ามาดูด้านหลังนะครับด้านหน้าเขาจะเป็นฝังพลอย มาดูด้านหลังนะครับ องค์นี้หลังไม่มีตะกรุดนะครับแต่จะเป็นหลังที่ฝังด้วยขุนแผนเล็กนะครับนะขุนแผนเล็กนะครับหรือขุนแผนจิ๋วนะครับยอดขุนพลจิ๋วก็เรียกนะครับ เป็นของหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะครับ นะ ของวัดก็มีนะของวัดละหารไร่ก็มีนะครับ อยู่ในแผ่นภาพอยู่ในหลักฐานที่เขาติดไว้ก็ยังเห็นอยู่นะข้อมูลชุดพวกนี้ ดูคราบดำๆนะครับน้ำมันพระเจ้าตากนะครับองค์นี้สวยงามนะครับมาดูองค์ที่สองครับ องค์ที่สองตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ออกเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับ ไกลๆกระยาศาสตร์นะครับลง มีบอลด้วยนะครับ หนาปึกนะครับมีตะกรุดนะครับเพื่อนสังเกตดูดีๆตัวนี้มันจะมีตะกรุดอยู่นะครับ พอจะมองเห็นอยู่นะครับตะกรุด นี่นะตะกรุดที่ฝังอยู่นะครับเดี๋ยวจะได้ส่องดูตะกรุดสองข้างฝังอยู่ ครับด้านหลังอันนี้ ไม่ค่อยเจอก็แล้วกันนะครับตัวนี้นะ เกจิท่านใดที่หลวงปู่ทิมท่าน คุ้นเคยกันท่านก็ลองนึกลองเดาๆสมมติว่าถ้าเราไม่รู้ข้อมูลเลยนี่เราก็เดาได้นะครับว่า ถ้าเป็นสิงห์เนี่ยน่าจะเป็นสิงห์ของ ที่มาของจากที่ไหนนะครับ นี่นะ เห็นน้อยนะครับเห็นน้อยมากนะครับ ดูมวลสารนะครับธรรมชาติ รอยปลิ้นของขอบนะครับหนามากนะครับ มวลสารตามตำราเป๊ะเลยนะครับข้าวเหนียวสุกมีบอลมีอะไรทั้งหมดหนาหนาองค์พระหนามาก องค์ที่3ครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังดู อันนี้เป็น จะเป็นกระดูกหรือเขี้ยวนะครับนี่นะกระดูกหรือเขี้ยวสองอย่างนะครับ กระดูกตามตำราก็มาจากหลาย หลายอย่างนะครับเป็นกระดูกฮิปโปกระดูกช้าง กระดูกหมีนะครับเขี้ยวหมีเขี้ยวช้างนะ เขี้ยวเสือกระดูกเสือสารพัดที่จะเป็นได้นะ ก็ต้องส่องดูนะครับนะส่องดูแกะสวยงามนะครับดูคราบพูดพายขึ้น ขาวๆนะครับเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกออกเถาวัลย์หลงนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นี่แหละครับที่อาจารย์ขนองเขาส่องดูนะ เนี่ยที่เป็นสีเนี่ยท่านบอกว่ามันก็เป็นมวลสารแหละ มวลสารที่ผสมผสานกันมาไม่ใช่ที่ติดก้นครกแต่ติดก้นครกก็มีถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆถ้าเป็นสีเป็นว่านผสมมันก็จะเป็น ไปได้หมดนะแต่อันเนี้ยที่เห็นอย่างเงี้ย ดูแล้วน่าจะเป็นมวลสารแสดงว่าถ้าเป็นมวลสารนี่ก็งดงามมากๆเลยนะครับ ดูคราบขาวๆพูดพายขึ้น นะครับเป็นปฏิกิริยาว่าผ่านกาลเวลามันก็ขึ้นมาให้เห็น มาดูองค์ที่4ครับ องค์ที่4ก็ฝังพลอยอีกองค์หนึ่งพลอยองค์นี้สวยนะครับ มันมีมิติอยู่ข้างในนะครับ พลอยยุคพลอยรุ่งเรืองนะครับจันทบุรี พลอยดิบนะครับพลอยดิบพลอยดิบองค์นี้สวยผ่านการสัมผัสมันวาวเลยนะครับ ไม่ได้เจียละในอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูองค์พระนะครับว่านทวันหลงขึ้นเต็มน้ำมันพระเจ้าตากยุคนั้นนะครับ หลังๆนี่แทบจะไม่มีแล้วล่ะ นี่นะครับด้านหลังก็เป็น ตะกรุดสาริกานะครับสองดอก สวยงามครับผม องค์ที่4เนาะเดี๋ยวนี้เอาสัก5องค์นะครับวันนี้ มาองค์ที่5นะครับตัวนี้ก็เนื้อจัดเหมือนกันนะครับ เนื้อจัดหน้าก็เป็นหน้าพิมพ์ใหญ่ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับมีสายแร่ บอลเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มีว่านทวันลง นะครับเนื้อข้าวเหนียวสุกนำ จับนุ่มมือหนึบนะครับด้านข้างก็พอสมควรนะครับแต่ด้านหลังอันนี้เขาจะฝัง เสือแกะนะครับเสือแกะ นะตัวนี้น่าจะเป็นกระดูกครับ น่าจะเป็นกระดูก ถ้าเป็นเขี้ยวเนี่ยมันดูได้นะครับหรืออาจจะเป็นเขี้ยวอ่อนมันก็มีนะครับเขี้ยวในเขี้ยวเล็กเขี้ยวสั้น เขี้ยวมันก็จะมีฟันถ้าเป็นฟันหน้าเขี้ยวหน้านี่ยาวนะครับยาว เพราะมันจะมีเซนนะครับมีเซนให้เห็นอยู่ นะ แล้วก็สีสันนี่ก็บอกถึงอายุนะครับก็เป็นไปได้หลายอย่างครับต้องส่องดูนะครับ เนี่ยคนเขาจะกลวงอยู่นะครับ ต้องดูนะครับว่าจะเป็นของอะไร นะก็ถือว่าเป็นของ ทนสิทธิ์ทั้งนั้นแหละนะ โอเคนะครับ มาดูกันเลยคราวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูส่องขยายกันดูใกล้ๆสักหน่อยเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เลยนะ องค์แรกนะครับ ชุดนี้ก็ มาดูนะครับ ขยายดูสักหน่อยนะครับขยายดูสักหน่อย เป็นไงครับสวยงามนะครับสวยงาม ดูเนื้อดูบอลนะครับ เดี๋ยวปรับแสงขึ้นนะปรับแสงขึ้นสักหน่อยครับ นี่เลย นี่พลอยออกดำๆเนาะ แต่ไม่รู้เขาสีอะไรสีแท้เขาเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ ดูแขนดู ใบหูท่านนะครับเดี๋ยวจะลองลงกล้องให้ดูสักหน่อยใบหูสวยครับ เห็นไหมครับสวยคม สองด้าน ดูใบหน้า นี่ครับมวลสารใครมีกล้องดีๆนี่ส่องเพลินไปเลยนะครับนี่ โมลีจรดซุ้ม นี่ยังคงเอกลักษณ์เป็นแบบนี้ใครจับจุดได้เอกลักษณ์แบบนี้ได้ดูยังไงไปเจอที่ไหนก็ดูเป็นนะดูได้ นี่นะครับ อันนี้เป็นชุดฝังพิเศษนะครับฝังพิเศษ มาให้ดูสัก5องค์กรก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับมวลสารที่ว่านะ ดูด้านหลังครับ คราบดำๆน้ำมันพระเจ้าตากแช่โอ้งดงามครับ นี่ครับดูบอลดูสายแร่ที่เขาฝังอยู่นะครับเป็นธรรมชาติแบบนี้ ขอบพระคุณที่ยังติดตามกันอยู่กดไลค์ก่อนเลยนะครับเข้ามากดไลค์ให้กันหน่อยเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะถึง 5,000 ซับเมื่อไหร่เนาะ เริ่มท้อแท้แล้วนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะถึง 5,000 ซับปีนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่ถึง 5,000 ซับเลยตอนนี้ได้ 4,000 กว่านะครับ นี่นะครับขุนแผนหลวงพ่อแก้วเกสโลไม่ธรรมดานะครับไปดูประวัติของท่าน นะครับดูนะครับสวยนะครับ มันแห้งก็จริงแต่หนึบมือนะครับ จับสัมผัสรู้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างดูก็เหมือนกันนะครับเป็นธรรมชาติอันเดียวกัน แนวเดียวกันนะครับ องค์แรกนะครับองค์แรก องค์แรก ตะกี้มีเสียง โทรศัพท์ ไลน์เข้ามานะต้องขออภัยที่ตัดสายไป น่าจะเป็นของท่านพีรพลมั้งตัดสายไปขออภัยนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่ กำลังลงคลิปอยู่ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคมาดูองค์ที่สอง นี่เลยนะครับ ดูเนื้อไกลๆเนื้อกระยาศาสตร์ดูเลยครับอุ้ย หนักแน่นจริงๆนะดูนะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย พุทธคุณเป็นเบอร์หนึ่งที่สุดของที่สุดเลยนะครับ บางคนเนี่ยแบบนี้ไม่สวยแต่ผมสวยหมดทุกองค์นะฮะมันงามคนละอย่าง อะไรที่มันเป็นธรรมชาติตัวนั้น มันหาไม่ได้มันทำไม่ได้ ครับ นี่นะครับด้านข้างหนาปึ๊กเลยนะครับองค์นี้ ครับ งาก็เก่านะครับดูสีนะครับ งาเก่ามากนะครับ แกะเป็นสิงห์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงกล้องดู ขยายเพื่อให้เห็นอะไรอีกสักหน่อยเนาะ จุดโฟกัสอยู่ตรงไหน เนี่ยข้าวเหนียวนะครับเนี่ยข้าวเหนียวครับ คล้ายๆกับองค์ตะกี้เนาะสายแร่เห็นไหมครับข้าวเหนียวอยู่ ดูกระดูกหรืองานี่นะครับดูนะครับ เก่าครับ สีเขาจะเป็นแบบนี้ถือว่าเก่าครับ เนี่ยอย่างที่นำเรียนนะครับถ้าเนื้อเขาเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็ความคมชัดเขาก็จะกดติดน้อยนะครับ เนื้อไกลๆกายศาสตร์เลยนะครับเนี่ยเนื้อตัวเนี้ยนะครับไกลๆกายศาสตร์เลยนะครับ โดยเฉพาะฝังพิเศษนะ ดูด้านหน้านะครับ นี่ครับ น้ำว่าน นี่ครับกระดูกเห็นไหมไม่ใช่ตะกรุดเห็นไหมครับฝังตะกรุดอยู่ข้างในครับ เขาหลบซ่อนอยู่ นี่นะครับ ด้านข้างด้วยนะครับ ทั้งสองข้างเลยครับนี่สองข้างข้างล่างนะครับข้างบนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ปกติเขาจะมีข้างบนด้วยถ้าเป็นลูกนี้นะ แต่องค์นี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น มูลเหตุหนึ่งที่ทำให้องค์พระเขาจะต้องหนานะครับเขาฝัง คนสร้างเขาก็จะมีจินตนาการแหละเนาะองค์พระมันก็เลยจะต้องหนาสักนิดหน่อยสักนิดนึงนะครับ อันนี้กดลึกลงไปมันก็เลยขอบปิ้นนะครับขอบปิ้นก็เลยให้เห็นแบบนี้นะครับ นะครับองค์ที่2ครับผมมาดูองค์ที่3กันนะครับองค์ที่3นะครับมาดูเขี้ยวตัวนี้นะครับ ดูเขี้ยวตัวนี้ เห็นเซนนะครับเพื่อนมองเห็นเซนนะครับเซนเนี่ยนะครับเซน มันจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ของเรซินไม่ใช่ของอะไรนะครับนี่เป็นเส้นๆนะครับดำๆเป็นเส้นๆนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นต้องไปดูนะครับ ดูสีดูอะไรดูหลายๆอย่างครับ ดูพื้นผิวครับ คราบขาวๆที่ขึ้น น้ำว่าน ใครที่เก่งแล้วดูเป็นแล้วก็แป๊บเดียวก็ดูเป็นนะครับดูเป็น ด้านข้างนี่ครับก็เหมือนกันนะครับหนาครับ อะไรที่มันเป็นชุดฝังเนี่ยเขาจะหนา หนากว่าปกติอยู่แล้วนะ ดูข้างล่างบ้างนะครับ เห็นไหมครับสวยงาม ดูนะครับ อันนี้บอลถือว่าสมบูรณ์นะครับบอลสมบูรณ์เยอะนะครับทั่วเกือบทั่วองค์เลยนะครับเห็นไหมครับสลับกับ ชุดที่เขาหลุดเขานั่นไปตามการสัมผัสของมือเรา เห็นสีเขียวสวยงามนะครับดูใบหน้า โมลี ผมกริบสวยนะครับเห็นไหมครับมองดูคล้ายๆกับทะลุขึ้นไปนะครับนี่นะ เคยพูดเคยอธิบายไปแล้วนะครับวิธีการดู ก็ถือเป็นอีกองค์หนึ่งนะฮะที่สวยในอีกลุคหนึ่งนะครับ นะครับใบหูสวยคม ชัดไหมเอ่ย ต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งเนาะเพื่อนเนาะ ใจร้อนไม่ได้ครับ นี่นะครับ มองด้านข้างก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่นะครับ มาเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ มาดูต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมมาดูองค์นี้ ครับ โอ้ยองค์นี้ก็งามนะครับองค์นี้งามเนี่ยเก่านะครับเก่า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 กระดูกเก่า เขี้ยวเก่ากระดูกเก่านะครับ ยิ่งมวลสารตัวเนี้ยในยุคหลังๆมาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าจะไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้เนื้อยังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับคาบขึ้นมานะครับ อธิษฐานดีๆนี่เห็นไหมครับนี่สีนี้ที่พี่ขนองเขาบอกว่าเขาเป็นมวลสารที่เขานั่นมา ไม่ได้ติดต้นโคกมันก็เป็นไปได้เนาะถ้าใหญ่ๆนี่ก็ เป็นไปได้นี่ดำๆนะเป็นมวลสารหมดนะครับนั่นน่ะดำๆไกลๆอยู่นะเป็นมวลสารทั้งหมดเลยนะครับ งามครับงาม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  เนี่ยองค์นี้ยิ่งเยอะเลยนะครับมวลสารยิ่งเยอะเลยเห็นไหมครับ เข้มขัง อยู่ในนี้ยังขึ้นคาบอะไรไม่รู้นี่เต็มไปหมดตามซอกนะครับ มันก็บอกได้ถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับ ดูด้านข้างครับนะด้านข้างก็ยังเป็นอันเดียวกันเลยนะครับจับนุ่มสวย สัมผัสรู้เลยนะครับ องค์นี้มวลสารเยอะนะนี่กระจายทั่วองค์เลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าไม่ลงไม่ส่องวันนี้ก็ต้องสมาธิอย่างนี้ก็ไม่เห็นเนาะไม่รู้ ผมก็วัน ส่องทุกวันแต่ว่ามันก็ส่องหลายอย่างทั้งเหรียญทั้งอะไรก็ส่องปนๆกันไป เนี่ยอย่างนี้ก็เพิ่งมาดูนะครับไม่ใช่ว่ามันเห็นมาก่อนนะครับไม่เพิ่งเห็นนะครับ อย่างที่นำเรียนแหละมันก็ต้องศึกษากันอีกยาวนานนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่มีภูมิรู้ก็มาแชร์กันนะก็อย่างนี้แหละครับเป็นตามเจตนาดูนะครับองค์นี้ สวยนะครับจานขนองครับนี่สวยมากเลยนะครับองค์นี้ดูดิ ครับ สายแร่ก็เห็นมวลสารก็เห็นงามครับ นู่นน่ะเต็มไปหมดเลยนะครับ เก๊ไม่ได้ครับยังไงเก๊ไม่ได้ครับโรงงานเก๊ไม่ได้1,000,000%ครับอย่างนี้ทำไม่ได้หรอกครับ ดูนะครับ โอ้โห ยิ่งส่องยิ่งสวย โอ้ยดูคราบขาวขึ้นด้วยนะครับใบหน้าใบหู องค์นี้ผมไม่ได้ส่องสักทีนะครับผมดูแต่ คัดไว้ว่าหลังพิเศษก็วางไว้ไม่ได้มาอ่านอย่างนี้ ใครได้ไปก็ถือว่าสุดยอดนะครับองค์นี้นะ สวยงามนะดูฟอร์มเขาถ้าอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับฟอร์มตรงๆเขา นี่นะ สวยครับสวยสวยสวยด้านหลัง หาที่ไหนเนาะ โอเคนะครับผม หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังเอ่ยเหลือองค์นี้องค์นี้เราดูแล้วมั้งองค์นี้ สองหรือยังดูเนื้อในเอาดูเนื้อในสักหน่อยตัวนี้จะมีน้ำมันพระเจ้าตากเยอะนะครับดูสักหน่อยเนาะ นี่นะครับองค์นี้ก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง แบ่งแบบนี้ไม่ใช่เป็นบล็อกเหล็กบ่หรือบล็อก ทองเหลืองแต่ง มาดูกันก่อนนะครับ เนี่ยเนื้อบางทีก็ขายสมเด็จเลยนะครับเขา มันต้องมีพวกน้ำมันอะไรต่างๆผสมเยอะนะครับตำรานะ ต้องดูอีกต้องไปส่องดูถึงจะรู้นะครับแต่ว่าตำรามันหนีไม่พ้นก็คือหลักๆมันก็ต้องเป็น พวกตระกูลว่านนะครับเพราะหลวงปู่ท่านเป็นหมอยานะครับต้องมีน้ำว่านอยู่แล้วนะครับเป็นว่านยาว่านอะไรทั้งหมดสารพัด แล้วข้าวเหนียวสุกมาเป็นนำแล้วผงพายอะไรต่างๆผงพุทธคุณผงวิเศษ เยอะนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นเอกลักษณ์หนึ่งไม่เหมือนกับ เกจิท่านใดนะครับ ดูนะครับนี่พลอยนี่ก็สวยนะ เอาใกล้วันที่17เข้ามาแล้วนะเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ขอให้โชคดีปังๆกันเด้อมีเงินใช้ครับผมเห็นใจกันเนาะสู้ชีวิตกัน ทุกท่านทุกคนแหละครับ ความหวังส่วนหนึ่งโอ้ดูผิวอันนี้นะครับ ผิวนี่ยิ่งเป็นธรรมชาตินี่ผิวอย่างนี้แหละครับนี่ ที่หลายคนเขาชอบนะครับ ผิวเป็นคุคุขะๆแบบนี้นะครับ เนี่ยธรรมชาติแบบนี้ ดูใบหูครับ สวยครับ ดูน้ำว่านดูอะไรครับ เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ด้านนี้ใบหู คมกริบ นั่นเลย ดูบอลดูสายแร่นะครับ ที่ซึมอยู่เห็นไหมครับ ยิ่งขยายเยอะยิ่งเห็นชัด อันนี้ผมก็ใช้กล้องบ้านๆนะ ดูขอบข้าง เหมือนกันครับขอบข้างอย่างที่นำเรียน องค์นี้ก็มีเสน่ห์สวยไปคนละอย่างกันอีกนี่แหละครับ เก็บสะสมเอาไปใช้บูชาครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ หลวงปู่ท่านดูเราอยู่ครับ นี่ งาม ด้านหลังก็สุดๆ เดี๋ยวลองเอียงส่องทางนี้ดูที่ไม่เคยส่องทางนี้ดู เกี่ยวกับแสงไฟ นี่ครับตะกรุดดำๆแบบนี้จบข่าวเลยครับ โอ้โห สวยสดงดงาม อ้าวก็ผ่านไปสำหรับคลิปนี้นำมาอีก5องค์มาให้ชมกันนะครับขุนแผนวาระ15นะครับ ใครที่ยัง อยากจะ ได้ไว้ครอบครองก็โอกาสนี้เลยนะครับผมนะ ร่วมบุญสร้างศาลาด้วยกันนะครับผมรายละเอียดก็เดี๋ยว นะตอนนี้ก็กำลังหาจังหวะเวลาอยู่นะครับโควิดอะไรต่างๆก็ระมัดระวังนะครับ วัดป่าบ้านพลทันนะครับตำบลเชียงหวางอยู่วัดบ้านผมนี่แหละนะอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแต่เป็นวัดป่าครับ สายธรรมยุทธ์ครับ ก็ กำลัง สร้างศาสนสถานนะครับถาวรวัตถุอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ เราจะมีรายละเอียดมาแลกเปลี่ยนกันต่อไปนะครับ ประมาณเดือนมีนาคมครับเพื่อนๆครับที่สอบถามกันเข้ามา เนาะ โอเคนะครับผม นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะครับ โอเคหวังว่าคงจะมีสาระ ออกมาให้ชมหลากหลายรูปแบบกันอย่างน้อยๆก็ได้เห็น หน้าพระเห็นอะไรของหลวงปู่นะครับที่สร้างเอาไว้ฝากไว้เป็นมรดกลูกหลานนะครับ โอเคนะครับหวังว่า คงจะมีสาระและก็มีประโยชน์นะครับผมไว้เป็นกรณีศึกษากันไปด้วยนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมไปพร้อมๆกันนี่แหละนะโอเคครับมีความสุขทุกท่านทุกคนนะครับ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองสุขสมปรารถนาจงทุกประการเถิดนะครับขอให้รับความขอบพระคุณ จากสะออนอุดร TV นะครับช่องเล็กๆแห่งนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ